ปัจฉิมายะ ตรายะ เอติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กัปปนะ อิทิสมิง ปัปพเต มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธอุลัง ทะธาตุง ศิลสานามามิ สุวรรณ รัชตัง รัตนัง ปณีตัง พุทธ อุลังพระเจติยัง อหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้า ขอกราบไหว้ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระธาตุทุกๆพระองค์ และพระธาตุพนม ซึ่งเป็นพระธาตุ กระดูกส่วนหัวอก ของพระพุทธเจ้า อันมีรัตนะ คือเงิน และทองอันประณีตในการทุกเมื่อเธอ ข้าพเจ้าขอน้อมกายสักการะ ด้วยเครื่องบูชานี้ ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาแด่พระรัตนตรัยและองค์พระธาตุทุกๆองค์ มีพระธาตุพนมเป็นต้น ต่อแต่นี้ข้าพเจ้าจะขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอเจริญพระพุทธมนต์ สืบไป นะโมพร้อมกันนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธัมโม ทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเยติสุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโย ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง เอตังโลกัสสาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวา โตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน ภะสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง เอตังโลกัสสาติต่อไปสวดบทมหาจักรพรรดินะใครมีตำราดูไหมใครมีนะ สวดได้ยัง ได้ได้ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสะอาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังพลังคันธสีวาลีจมหาเถระอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหาสะโสธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมะ สังฆบูชาอาคีทานังวะลังคันทังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหาสาสุธัมมาพุทโธธัมโม พุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานะวะลังคันทังสีวาลีจมหาเถระอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธ สังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหาสาสุธัมมาพุทโธ สังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานัง คันทังสีวาลีจมหาเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมะ ปูเชมินะโมพุทธายะพระพุท ภะไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะโสธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาทิตานัง สีวลีจมหาเถระอาหังวันทามิทุระโตอาหังวัน มิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโม ยาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนาพุทธปูชา ปูชาสังฆปูชาอาทิตานังวาลังคันธังสีวลีจมหาเถระ หังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันมิสัพพะโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ นพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนาพุทธปูชาธัมมปูชา ปูชาอาทิตานังวาลังคันธังสีวลีจมหาเถระอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย
วิญญู
หังวันทามิสัพพะโส
ปฏิปันโนภะคะวะโต
พุทธ
สาวกสังโฆ
ธัมมสังฆ
อุปฏิปันโน
ปูเชมินะโมพุทธายะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโม พุทโธนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาทิตานังวารังคันธังสีวลี เถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันมิสัพพะโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ หัสสะโสธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาทิตานัง คันทังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิปุระโตอา วันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธปูจาธัมมาปูจาสังฆปูจาอาทินังวาลังคันทังสีวลีจะมหาเถระ หังวันทามิปุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเช มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลาปตาปัจเจกานันจะยังวลังอรหันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสัพพะโส ต่อไปเราจะได้อธิษฐาน บุญทั้งหลายที่เราได้ร่วมทำกันมานะตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติชาตินี้ปัจจุบันนี้ในขณะนี้และเดี๋ยวนี้ บุญที่สำเร็จด้วยการบริจาคทานก็ดีบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลก็ดีบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาสวดมนต์บูชาพระธาตุก็ดีนะจะได้มารวมเป็นพลังนะเขาเรียกว่าเปิดบุญเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดจิตเปิดใจนะเปิดธรรมทั้งหลายเข้าสู่จิตใจของเรานะยิ่งขึ้นไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ขอให้มั่นคงการเงินก็ขอให้คล่องตัวครอบครัวก็ขอให้มีความสุขและสุขภาพก็ขอให้มีความแข็งแรง นะไม่มีทุกข์ไม่มีโศกไม่มีโรคไม่มีภัยกันต่อไป ตั้งใจว่าตามนะ ใส่ชื่อนามสกุลของเราด้วย ข้าพเจ้า พระครูวิบูลย์สมรรถกิจสามารถเนคพนง และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่นับถือพระพุทธศาสนา ขอน้อมเอาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอาราธนาบารมีรวม แห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกชั้นภูมิพระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ พระธาตุพนม พระธาตุทุกๆพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตโดยที่สุด มาเป็นพุทธบารมีรวม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ขอได้โปรดกำลัง บุญทั้งหลายบุญบารมีทั้ง10 ทัศ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้วตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะอธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้า ได้ทำไว้แล้วเพื่อนำมาเป็นกำลัง ให้มีแต่ความคล่องตัว ในทุกๆเรื่อง อันใดติดขัดข้อง ขอให้มีความคล่องตัว อันใดคล่องตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป ขึ้นชื่อว่าความอดอยากความลำบากความจนความไม่มี และการรอคอยจงอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด ต่อไปที่ฐานส่วนตัวต้องการอะไร โดยขณะนี้ ปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าองค์พระธาตุพนม และพระธาตุทุกๆพระองค์ที่ประดิษฐานอยู่ไว้ดีแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตน้อมเอาเป็นพุทธบารมี ธรรมบารมีสังฆบารมีจงมีแต่ข้าพเจ้า และญาติของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้า จงมีงานมั่นคง มีเงินคล่องตัว มีครอบครัวผาสุก และมีสุขภาพแข็งแรง และให้สำเร็จ ทุกทุกเรื่อง ด้วยเถิด สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปราปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพ มาสัพเพสังฆาปราปตาปเจกานัน พลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมา สังฆาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน เทนะรักขังพันธามิสัพพโส สัจจะสัจจังอธิฐามิ สัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา โยมเดี๋ยวเราเอาโยมเอาทองไปปิดตรงประตูก็ได้ขอที่มีเป็นทองนะดอกไม้รอเราวางนี่เลยจ้ะเราบูชาแล้วล่ะเราสวดบูชา นะ อาจารย์ จำหลัดพระครูจำหลัดทำไม นายกุฏิท่านอยู่เนี่ย ไปพวกนี้ไปหาท่านไหมล่ะเดี๋ยวเสร็จเอานี่ไปปิดทองเลยเอาปิดทองเลยโยมไปปิดทองไปเสร็จแล้ว ผมลุกไปปิดทองไหวไหม
เดี๋ยว
เราสวดบูชาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปหาหลวงพี่เดี๋ยวไปหาหลวงพี่จำหลักเขาอยู่กุฏิแล้วอาจารย์เนาะ
ได้พี่เกวะ
เดี๋ยวจะ ฮะ ยังไม่กลับงั้นพรุ่งนี้หลวงพ่อจะมาประมาณสัก7 โมง 8 โมงพรุ่งนี้หลวงพ่อจะมาถวายบูชาพระธาตุถวายพระธาตุจะถวายเทียนก็เดี๋ยวโยมช่วยประสานไม่รู้ว่าในบนครูบาอาจารย์สักรูปก็ได้หรือเป็นตัวแทนที่ เอารูปเดียวเป็นตัวแทนรับผ้าไตรกับเทียนแล้วก็แล้วพ่อก็จะถวาย ผ้าบูชาจะเวียนเทียนด้วย
ครับเดี๋ยวมาแล้วมาถึงนี้แหละ
บอกด้วยหลวงพ่อมาจากอุตรดิตถ์ช่วยบอกด้วยนะเราจะเข้ามาพระธาตุประมาณสัก2 โมงแหละอาจารย์บอกตามประมาณนั้นครับ จะเลยพอจากเดียวนะ พอมาทุกปี วันนี้มีเวลาเลยพาโยมมาสวดมนต์บูชา โยมลุกไหวไหมนั่งก่อน
เดี๋ยว
หายใจลึกๆหายใจลึกๆโยมเนาะ
เน็บชา เน็บชาค่ะเดี๋ยวขอร่วมบุญ
ร่วมบุญร่วมบุญด้วยแล้วพรุ่งนี้ถวายกี่โมงโยมจะได้มาร่วม
ก็น่าประมาณสัก2 โมงโยมน่าจะประมาณสัก2 โมง
อ๋อให้มาตรงนี้ตอน 8 โมง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเขียนชื่อก่อนที่จะเวียนเขียนชื่อติดผ้า
อ๋อถ้าอย่างนั้น
แต่หลวงพ่อบูชาผ้ามาแล้วบูชาผ้า
โยมมาตั้งแต่7:30จะได้มาเขียนชื่อ
เอามารอนี่ก็เพราะเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ก็จะถวายเทียน
ขอร่วมบุ
อยู่ข้างๆนี้ค่ะโรงแรมข้าง
โอ้สาธุถวายเทียนเข้าพรรษา
ทุกอย่างในทริปนี้กับพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ไปทำบุญตรงไหนก็ร่วมบุญ
สาธุ สาธุ
คะ
พรุ่งนี้ถวายผ้าถวายเทียนด้วยถวายผ้าไตรด้วย
ในทริปนี้ด้วยเลยค่ะ ค่ะ ที่ไหนที่ไหนก็ทริปนี้ของหลวงพ่อค่ะร่วมถวายร่วมบุญไปด้วยค่ะ
จ้ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะ นี่ก็วันนี้ไหว้มาสองพระธาตุสามพระธาตุพระธาตุเท่าเทนพระธาตุลาวนครที่นครพนมในวัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ขอร่วมบุญด้วยทุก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 
ได้มา จะเราถวาย สาธุโมทนาบุญนะขอ
ทุกทุกบุญในทริปนี้นะคะ
ให้โยมแม่จงมีสุขภาพแข็งแรงนะจิตใจเบิกบานสุขภาพแข็งแรงและมีกิจมีใช้คิดปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จนะทั้งชาติไป
ค่ะ
นี้มาอธิษฐานให้เจ้ากรรมให้หายเจ็บขาเจ็บแขน
เจริญพรนะ ใช่อธิษฐานเอาโยมอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์นะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มาวันกลางคืนนะ
ค่ะ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
ก็พรุ่งนี้หลวงพ่อจะเข้ามาก็ประมาณ2 โมงแล้วพ่อเดี๋ยวก็ตอนเช้าก็พอมันพบส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
2 โมงเช้าถึงนี่ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้แหละ
เรามาตั้งแต่ 7:30เพราะจะได้มาเขียนชื่อ
เข้าลงครับ ก็มารอที่ นี่ก็ได้มารอตรงนี้แหละตรงเนี้ย เพราะว่าพรุ่งนี้หลวงพ่อจะถวายเทียนก่อนถวายเทียนเสร็จแล้วถึงจะถวายบูชา
พี่มาตอนไหนก็ค่อยเวียนพร้อมพี่นะ
นะพรุ่งนี้
สาธุค่ะ
ไม่เกิน2 โมงครึ่งก็ประมาณนั้นแหละจะถวายพระไตรถวายเทียนก่อน
ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันอนุโมทนาค่ะ
ไปไว้คืน
คุณแม่อยู่
กับ
โทรศัพท์
อะไรนะ
มาจากอุตรดิตถ์เคยประจำมา ถวายบูชาผ้าด้วยเลย เพราะว่าเมื่อ 2,100 ปี 34หลวงพ่อเคยมาปฏิบัติกรรมฐานที่นี่7 วันเดินธุดงค์ในปี 34 สมัยนั้นยังไม่น่าจะ
34สมัยนั้นยังเป็นองค์เก่าอยู่หรือเปล่า
องค์ใหม่แล้วไม่แน่ใจนะ มา
องค์เก่าที่เล็กๆนะคะยังไม่สวยอย่างนี้
มาปฏิบัติธรรมตรงด้านหลังอาคาร แล้วก็ออกเดินธุดงค์กับครูบาอาจารย์ เดินไปสายสารไปจนถึงด้านหลังสมัยนั้นมันยังไม่เจริญเนาะ แล้วก็ไปร่วมบุญที่ วัดธรรมกายพอดีเขากำลังจะสร้างไอ้ องค์ฐานไอ้เจดีย์ที่องค์กลมนั้นสมัยนั้น ก็ ครูบาอาจารย์ได้มีครูบาอาจารย์ดีแนะนำเราไปปฏิบัติกรรมฐานกรรมอะไรบ้าง แต่นี่มาจะมาทุกปีพาโยคีมาพาญาติธรรม
มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
นับไม่ถ้วนแล้วนะและที่นี่ น้อมนำอาราธนาพระประจำวันทั้งหมดเป็นเนื้อผงแท้แรกที่วัดบรรจุที่เนี่ย นั่นด้านในนะบรรจุที่เนี่ย7 องค์ประจำวันเกิดนะแต่วันอาทิตย์ บรรจุไหนเนี่ยไหนไม่ทราบ หลายปีแล้ว ก็จะมาบางทีก็มา3 ตู้บ้าง4 ตู้บ้าง2 ตู้บ้าง ทีก็มา เป็นหัวใจ พระธาตุที่ชาวไทยชาวพุทธชาวลาวร่วมกัน
มีอยู่องค์เดียวนี่ค่ะยิ่งใหญ่ในประเทศไทยแล้ว สุดๆแล้วค่ะ โยมก็มาตั้งแต่วันเสาร์แล้วล่ะค่ะเนี่ยไม่กลับเลย
เหรอ แล้วเวลาดีละดีละ
มากับคณะกันก็มาถวายภัตตาหาร พระแล้วก็เจอพระธุดงค์มากัน80 รูป ได้ถวายกับพระธุดงค์ไปมื้อหนึ่ง
อ๋อ ดีแล้วโยมเราสร้างไปทานบารมีเนาะ ถ้าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี
ต่อเนี่ยก็ทำบุญไปเรื่อยๆ
ดีแล้วดีแล้วโมทนาบุญด้วย เรามีโอกาสทำต้องทำตอนนี้แหละตอนที่เรามีกำลังสติ
ยังเดินไม่ค่อยจะได้อยู่แล้ว
ตัวยังมีสติกำลังอธิษฐานก็มีพระท่าน พูดให้ฟังนี้ มันก็อาจ ก็เป็นบุญบารมีว่าอธิษฐานต่อหน้าองค์พ่อว่าแกเดินไม่ไหวแกไม่ได้ฐานขอให้ลูกแกเดินได้ พอเดินได้แล้วแกก็บวชถวายพุทธบูชา แต่ก็อยู่ที่กำลังใจด้วย ก็อยู่ที่การปฏิบัติด้วย อย่างน้อยเนี่ย
แก่แล้วมันก็ยากเหมือนกันนะคะหัวเข่าหัวเข่าสังขารมันเป็นปกติของ